สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์เช้านะครับ ดาวโจนส์เช้าของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับจะมีทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ออกผลเวลาตีสามห้านาทีนะครับของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกด กดติดตามนะครับ ก่อนอื่นนะ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะว่าเลขเนี่ยมันมีเข้ามีไม่เข้ามีหลุดมีมานะครับ แต่มันก็ไม่หลุดตลอดไป มันก็ไม่มาตลอดไปเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดอันไหนที่มันมาบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเรายิ่ง ตื่นเต้นนะ รอวันที่มันจะหลุดนะครับ ประมาณนี้จักจักว่าเมื่อใด <laughs> ประมาณนี้ ขออภัยด้วยนะครับ พูดภาษานิวยอร์ก <coughs> ดาวโจนส์เป็นหุ้นจากนิวยอร์กนะครับ ก็เลยพูดภาษานิวยอร์กด้วยนะครับ ประมาณนี้นะอ้าวตีสามห้านาทีใครยังไม่นอนใครยังไม่ตื่น หรือว่าใครจะตื่นมาลุ้นก็มาลุ้นกันนะครับ ประมาณนี้นะอ่าเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ครับ ขออภัยนะ ขออภัยด้วยนะครับ อืม สองสามสี่ นะครับสองสามสี่นะ อืม ไม่ ขออภัยนะครับ จดไปนะครับ อืมไอ อืม ตามนี้นะครับ ตามนี้นะ ไม่ได้พูดเพราะว่ากั้นไอ <laughs> มันจะไอก็เลยกั้นใจไว้ ครับ ขออภัยนะครับ อ่า ครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะแนวทางก็ตามนี้แหละ เมื่อวานนี้เข้าอยู่นะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เข้าอยู่ อืมอืมประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ